ทุกคนครับผมอยากได้ทุกซองครับใช่ไม่อยากไดผมหน่อยเอ้อเสียงเครีย์เต่มือครับอื้อสิ่งย่างเท่เฮ้ยงเย่ก็ก็่ เค้าภาจับสวัสดีทุกท่านนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาทําสิ่งือบเข้มๆลอๆหน่อยนะครับทุกคนแล้วเรามาดูว่าคนในเกมอ่ะจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมในเกมกเลยดีกว่านะครับโอเคแล้วเจอกันในเกมนะครับไปไม่ได้ยินหรอไม่ได้ยินไหมมกงได้ปูพูดอะไรอ่ะมไม่ได้ยินเสียงมึงได้ปูเลยจริงอรอ <c oughs> ไม่ได้ยินเลย <c oughs> สวัสดีครับได้ยินไหมครับผมได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับผมได้ยินครับแล้วคนได้ยินผมไหมไม่ได้ยินได้ยินชัดเจาครับทุกคนครับผมอยากได้ทุกซองครับใช่มาเยอะผมหน่อยเสียงเทพัปเลยครับหนังเทพ ช้างช้างผมช้างผมผมผมบาคนเปิดช้างเาผมช้างเอาผมผมได้ไห่ได้เนี่ยผมจะผมจะพูดอ่าแล้วแต่คุณนะครับอะไรกันครับรอับเรื่องอะไรครับไม่มีไม่มีเรื่องอะไรกันแครับผมมันนี้อยู่เซงหลา ทำอะไรเยอะอะไรอะไรกนกะขึ้นัตนี้ตนี้ตผีเออยังไงเออขึ้นช้าเกิน่ขึ้นขึ้นใหม่ขึ้นชาเย้้ไอไไคนถือสองชิ้เลืนนเดียนหอมันไอนสองีเลื่อนะราวางไว้อะไรครับยิงได้ไหมยิงได้ไหมอยมัวในม

เด็กๆแข่งแบบว่าหาฟิวกันด้วยหาฟิวกันด้วย่วิ่งฟิวเลยป่าววิ่งฟิวเลยวิ่งฟิวเลยวิ่งฟิวเลยเขาวิ่งฟิ่วะเจ๋อแก่เจ๋อ

เออลองเป็นตากแกนลายเชลดูด okay, okay. hey! ิโอเคโอเคแล้วผมเป็แกนลายเชลเเดี๋ยวไปฝันเฮ้ยมันฟันด้านหลังผมทำไมอ่ะคุณดีน่าเออนีน่าเจ้ฟันหลังคนอื่นไปทั่ว

นิ่หน้าจะเย็นนิ่หน้าที่นอนโดนกินใช่นดิโดนที่ตาตาบากคนแบบเฮ้ยไอ้ฉากใหญ่ลากตูเปิดตัดตัดฉากไม่ไหนพี่ฉากมันหน้ามันหน้ามันหน้าผมสั่น เอายิงเอายิง้าต้งยิงต้องยิงตันตว่ดับไปดับยนโดด้อนโดดโอเคโอเคไม่พอเคไหนีคลสัวโอเคไปดูอ๋อเ๋อ

นี่ยะไรนี่ยะไ้ตา้เดี๋ยวก็โดนยิงยิงไอ้ออกเป้าป้าไปเยวไปเี้ยวไปเขาไม่ทานอกจ้าเอาไม่อานอกจ้าเาไม่ทานดอกจ้าเอใครอยู่ด้านหน้าหรอยูายตายเอะล้มเลยเเท่ ได้อย่งไงนี่เรามารวมกลุมกันไว้กลุ่มกันไว้ทุกคนกลุ่มกันไว้ทุกคนเราุ่มไว้คมันยอ่เอมันกถ้าออกเปิดแล้วทุกคน มารวบเงินทางออกเกลวโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็ตะลกฮา,านะครับก็อาจจะมีวุ่นวายสักหน่อยแต่ว่ามันเป็นรอยยิ้มเล็กๆนะครับ <laughs> <laughs> จากช่องไคโปรครับสวัสดีน้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ผมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย